ดี มีอยู่สองตี้เหรอติ
สองเลยเหรอ
เอ้า มาแค่นี้เจ็บตัว
สวัสดีคุณฝนสวัสดีครับ
สวัสดีรักเธอเสมอได้นะครับ ถ้าไม่เจอ ตรงไหนก็ไป เอ้า
เอาโดนเฉย วิ่งไปวิ่งเลยได้ป่าวะ ไม้ล็อกล็อกล็อก ทำไม่ทัน
อยู่
ตายไหม
ไม่ตายไม่ตายยิงกดมันเฉยๆมีระเบิดมันตายเนี่ยมันอยู่รูตรงกลาง
เฮ้ย ขึ้นไปฆ่ามัน
ผมรอตรงนี้ ไม่อยู่ทางขวาแน่เลย เดี๋ยววิ่งเข้าห้องเล็กก่อนนะ
ใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่ห้องสุดท้ายเดี๋ยวผมระเบิดยัด ตายยัง โอ้ยลูกซอง
โอ้
โอ้ยระเบิดติดไอ้ชิบหาย
มันโดดมันโดด
<coughs> อยู่ทางไหนอะ
ไม่รู้ระเบิดวิ่งอยู่เมื่อกี้ รู้ว่าเอ๊ะมันขึ้นไปอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย
แล้วอยู่เนี่ย <coughs> ข้างบนชุบกันเรียบร้อยแล้วว่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ชักกระสุน อยู่ข้างบนมี
เออ
ตรงไอ้นี่ข้างบนเนี่ย
โหมันมีแต่ลูกซองเหรอเนี่ย อยู่ข้างบนสองตัวสามตัว
มาแล้ว ไม้ขึ้นบน ข้างบนน่าจะมีสาม
เอ้าตัวออกไม่สามไม่ได้
ล้มไปตัวหนึ่งเหลือสอง เหลือตัวหนึ่ง ชุบกันอยู่ ในรูนี่แหละ
ไปละ
เย้
มีตัวหนึ่งยังไม่หมดแต่อยู่ไหนไม่รู้
รวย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 
ตีนี้ผมเห็นละลง3คน อีกตีหนึ่ง4คน น่าหมดแล้วมั้ง
หมอกมันลงน้อยคนเลยเหลือน้อยถ้าหมอกลงเยอะโอ้โหคนเหลือโคตรเยอะเลย
40
ไม่ต้องชนะแต่ขอบวกมันๆเฮ้ยไม่ได้เกมนี้จุดประสงค์คือต้องกินไก่ครับ ผมบวกตลอดนะไม่ใช่ว่าไม่บวกผมได้ยินเสียงปืนที่ไหนผมก็ไปหานะครับแต่มันหาคนยากครับท่านผู้ชม PUBG อ่ะ มาแล้วไหม ข้างหลังข้างหลังเลย
โอเคโอเค
ก้อนหินก้อนหิน ผมจะล้มอ่ะหลังหินหลังหิน
ระเบิดมา
หินเนี่ยหินก้อนใหญ่เนี่ย
อ้าวนี่ล้มเนี่ยว่ะ
หลังต้นไม้ปะ ล้มยังหลังต้นไม้เนี่ย
ล้มล้มล้ม อันนี้ซ้ำ ข้างหน้านี่ล้มอีกตัวหนึ่งเอามาสองตัวดิ โอ้คนมืดอ่ะมันใส่ชุดดำๆมองไม่เห็นเลย
เออใส่ชุดดำๆเมื่อกี้มองไม่เห็นเลย สวยนะมาแต่เช้าเอ้ยว่าไงอาชัย มาแต่เช้าเลยวันนี้ มีคนชื่อเหมือนไม้ด้วย
อืมใช้ iPad สบายมีขายอยู่หรือเปล่าครับน่าจะมีอยู่นะครับมีอยู่มี เห็นแล้วตีทางเอ็นวิ่งมาตัวนึง ตายเลย
อ๋อนี่เพื่อนมันแน่เลย
ตีนี้เปล่าไม่รู้เนี่ย
สงสัยตกรถ
โอ้มองมาแล้วตาย
โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยอ๋อนี่มันขับรถมาไม่ได้ยินเสียงรถเฉยเลย เฮ้ยมีคนแปดด้วย ไปตะลวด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 
ลอง search หาดูว่ายังไงยังก็ต้องมีขายอยู่แหละ
มีดิ อ้าวคูณแปดไปไหนวะ เก็บไม่ได้เว้ย
เนี่ย
คูณสามนี่แทบไม่จำเป็นเลยเนี่ยมองไม่เห็น หมอกหนาอีกแล้วโอ้โห นึกว่าจะไม่มีหมอกแล้วเนี่ย เสื้อทีม76ยังอยู่ด้านหลังยังมีขายอยู่ไหมอันนี้ไม่รู้เลยน่าจะเอาออกไปแล้วหรือเปล่ามันขาย2รอบแล้ว ห้องเล่นหน่อยยังนี้ยังไม่ได้เปิดเลยครับรอก่อน
รอให้คนดูตีกลับมาก่อน เป็นพันเป็นพัน โอเคครับขอบคุณที่ชอบดูนะครับ thank you thank you ซื้อตัวใหม่ไปเลยครับ iPad Pro เฮ้ยอันนั้นรถป่ะน่ะเอ้ยทางหน้ารถตีแมงกะไซ
เออรถ เยอะเลยนี่หว่า
โอ้ไม่ใช่เด้บักกี้
2,000 ตกรถไปหนึ่ง
เจ็บ
วิ่งใส่เลยไหม เอาล้มอีกตัวหนึ่ง iPad กับ คอมไม่เจอกันครับแยกครับ พี่เสือมาแล้ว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  ตาย
หมด
ไม่ได้คิวปะ อุ้ยนี่ไง M24 มับ เดี๋ยวเสียเปรียบเหมือนจังหวะเมื่อกี้อีก นิ้วรวนนิ้วรวน เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหน้า วะ เสียงใครวะเนี่ย ใช่ใช่ใช่คน
เจ๋งอ่ะ
นี่มีอีกโอ้โอ้โอ้โดนข้างบนยิง อุ้ยหลังก็ยิงไอชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม้ระวัง
ข้างหน้ามันอยู่ไหนอ่ะ
ขวาก็ยิง โอ้โดนผมโดน
ไม่เห็นอ่ะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเป็นเนินเหรอตี
ต้องวิ่งละ ด่วนเลย
ยิงติดเนินไปเถอะ
ข้างหลังก็มีด้วยนะเมื่อกี้นี่ไงหลังยิงละ ขับรถว่ะ
ผมยิงมันหน่อยยิงไม่โดนเลยตรงเนี้ย ติดเนินอ่ะ โอ้สองคันเลยว่ะตีโอ้ซัดกันละ
เดือดเดือดเดือด อ๋อนี่ไงคนนึงอะนะ
ผมจะบังเจ้าหัวมันอยู่มันไม่นิ่งอ่ะ
โอ้ข้างหน้าเต็มเลยไหม ล้มไปตัวนึงตรงเลยตรงเลย วิ่งไปตรงเลย มันต้องดึงเพื่อน ขวาจะยิงไหมเนี่ย มีสอง
ข้างหลังนี้มัน
ชุบกันใกล้จะเสร็จละ ชุบกันเสร็จละ ว้า
ข้างหลังนี้
อย่าเพิ่งดีไอ้ข้างหลังเนี่ย รีบเหรอ เอาตายว่ะ เอาไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ดิ
ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะ
เนี่ยตายสองเลย ไอตัวนั้นต้องวิ่งมา
เก็บสกอร์ก่อน โฮอินวัน
เจ็บตาไปหมดแล้วนี่
ฮะแน่ อ๋อนี่เจอแล้วต้นไม้ สามช่าวะสามช่าวะ
Enemies ahead!
โอ้
นี่อ่ะโอ้โหหัวแตก มีอีกอ่ะ
มีตัววิ่งมาตัวที่ยิงกับมันอะวิ่งลงไปละ เอาหาย เอาหายว่ะ
ขอบคุณ30 ดาวจากคุณถาวรนะครับขอบคุณมากครับ
อ้าวข้างบนมาว่ะที
เอ้าหลังข้างบนรอรับก่อน
เดี๋ยวตรงนี้ก็มาเนี่ย
คลิป ปืนใหม่ให้ดูหน่อยปืนไหนอะครับ
ข้างหน้าเนี่ย แปะแปะแปะ
มาแล้วไหมชิดผมเลย อยู่ข้างหน้านี่แหละ ไม่เห็น ผมว่าหมอบอยู่
ห้องน้ำมันอะ
มีสิทธิ์วะ ห้องน้ำวะ
โอ้ยบ้าเอ้ยไอ้งูชั่วอยู่ในพุ่ม
เอาใช่เหรอ
เออ
<laughs> ผมก็มองแล้วนะแต่ผมไม่ได้ดูดี
โอ้เกือบตาย ยังดีว่าผมดูพุ่มไปโอ้เกือบไปโอ้นี่เล่นแต่งู ยิงโคตรเจ็บด้วยงู แต่ข้างล่างเนี่ยวิ่งมาตัวนึง
งูเหลือม งูเหลือมงูเหลือมงูเหลือม iPad Pro ดีกว่า iPad 2018 ธรรมดาเยอะครับเยอะแต่ต้องเป็น iPad Pro รุ่นที่ไม่มีปุ่มนะครับรุ่นใหม่อ่ะ โคตรดีแรงมากครับ
อย่าไปเอาที่มีปุ่มนะครับ
ไปซื้อที่มีปุ่มมานะ ขอบคุณ200ดาวจากคุณสลายุทธนะครับขอบคุณมากครับ Thank you ครับ เสื้อตัวที่ใส่อยู่ตัวนี้เหรอ เนี่ยเลข7เห็นไหม ผมว่าอยู่ในบ้านเมื่อกี้มันมีนะ มองไม่เห็นเลย
ปวดรวดแล้ว
ดูทางนู้นไว้ด้วยไหม ที่มีปุ่มใช้ที่แฟนไม้ซื้ออ๋อใช่ครับตัวนั้นแหละ เล่น2-2แบบแรกให้ดูหน่อย มาแล้ว 22แรงผมไม่มีอะดิขี้เกียจเก็บใหม่อ่ะ
ผมว่าในบ้านเนี่ยมี
หายไปหลายวันคมขึ้นนะ น้ำยาเก็บไว้กินนี่แหละรวยรวยน้ำเยอะครับ ไม่มีพลอยไม่อยู่กันไม่แย่งของพลอยไปไหนไม่รู้เนี่ย บอกไลฟ์ 8 โมง
ไม่อ่านเฟซบุ๊กเอ้ยเจ๊ข้างบนมาข้างล่างก็ยิงผมโอ้โห
มาแล้ว
สองตัว
รอดปะ
มันยิงจากข้างล่างตัวเดียวใช่ไหมข้างบนอ่ะ
ตัวเดียว แป๊บนึง
โหดูข้างบนอยู่ไอ้บ้าเอ้ย เป็นงูนะตีอยู่ในพุ่มอ่ะ
จัดมัน แค่นี้ต้องชำระ
มันอยู่ในพุ่มอ่ะสองตัวเลย ไม่มาแล้วอ่ะมาช้าว่ะเปิดมา
ไหนวะ เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เหมือนจะอยู่ข้างใต้นี่นะ
อ๋อฝั่งนู้นเล็งอยู่ฝั่งนู้นเล็งอยู่
โอ้โห โดนลุมวะเนี่ย4-4-2แล้วเนี่ย เราต้องวิ่งข้ามโอ้โหตายแล้ว ข้าพเจ้า
ข้ามยังไง
มันไม่รู้มันมีตัวหนึ่งค้ำอยู่ตรงเนี้ย ต้องฆ่าตัวนี้ก่อนเนี่ยฆ่าได้ปะเนี่ย
ตียิงไอ้ตัวนู้นได้ปะล่ะอยู่ไหน
อ๋อเนี่ยก่อนจนแล้ว เอ้ยล้มสองไหม เหลือตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ชิดตัวหนึ่งอยู่ชิดชิดแล้วชิดแล้ว
เออโดนไอ้ดับไปดิ
ชิดแล้วนั่นไง
มาแล้วตี โอ
โอ้ยเกือบตาย
้
ยิงไม่โดน
ฆ่ามัน
โอ้ยสองคนนะชุบมันล้มไปเท่าไหร่วะสองตัว
ล้มไปสอง
เหลือหนึ่งมันชุบกันละ ไม้ปั๊มยาเลย
ปลามกเลยปลามกเลยผมต้องปลามกวิ่งอะ ยาน้ำไม่ปั๊มละ เอ้า ปลาไม่เสร็จเฉยเลย
ทันบ่วะเนี่ย ไป อุ้ยตกไอ้ชิบหายเอ้ยอุ้ยเสียเลือด
อยู่ในบ้านดิ
โดดลงมาแล้วคนหนึ่ง หายชิบหายชิบหายชิบหาย
ชิดบ้านเลยไหม โอ้ชิดบ้านไปเลย สู้มัน
น่าจะชุบกันอยู่
ระเบิดมาว่ะ
เบิดวะ
โยนมาป่ะ
ไม่โดด
โอ้ยล้มบ่อยเนี่ยขาอ่อน อ๋อไม่มีเกาะ เกาะหมด
เดี๋ยวมันต้องวิ่งมา
อ๋ออยู่ซ้ายตัวหนึ่งตี
รอเลย
อ๋อนี่งูซ้ายงูเห็นป่ะตีในพุ่ม
เนาะ ใจเย็น
โอ้
เหลือตัวหนึ่ง
ย ผมไปยิงตัวไกลอ่ะ
ต้องวิ่งลงข้าง
ผมไป
ต้องลงข้างล่างวะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยชนะวะ
โอ้โห ตรงนี้ทำไมผมดูไม่เห็นวะเนี่ยมันอยู่เนี่ย
จัด